สวัสดีชาวหงส์ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวของลิเวอร์พูลใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆทุกวันแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ลือลิเวอร์พูลเต็งจ๋าชิวเบลลิงแฮมเสริมทัพ เดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษตีข่าวตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งจ๋าที่จะได้จู๊ด เบลลิงแฮมไปเสริมแกร่งโดยคาดกันว่าดอร์ทมุนด์ต้องการเงินกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการเสียเพชรเม็ดงามรายนี้ไป ลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งวงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้ตัวจู๊ด เบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าตามรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดี เบลลิงแฮมเริ่มเป็นที่เตะตาของหลายคนตั้งแต่ตอนเล่นให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้แล้ว และหลังย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เจ้าตัวก็มีการพัฒนายอดเยี่ยมจนทำให้เป็นหนึ่งในแกนหลักของเสือเหลืองเป็นที่เรียบร้อย รวมถึงได้รับคำชมจากกูรูหลายคนด้วยอย่างเช่นรอยคีนตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต้น ทั้งนี้เดอะมิเรอร์เผยว่าเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลแสดงเจตนารมณ์เองว่าอยากได้เบลลิงแฮมมาเสริมแผนกลางมากๆ ต่อให้เขาจะมีราคาสูงก็ตามโดยเป็นที่เชื่อกันว่าดอร์ทมุนด์จะตั้งค่าหัวของแข้งวัย สิบแปด ปีเอาไว้ที่ เก้าสิบ ล้านปอนด์ ถ้าหากสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงิน เก้าสิบ ล้านปอนด์จริงๆ มันก็จะทำให้เบลลิงแฮมกลายเป็นแข้งค่าตัวสูงที่สุดที่ลิเวอร์พูลดึงมาร่วมทัพ หลังจากสถิติในตอนนี้เป็นของเวอร์กิล ฟานไดค์ซึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันดอร์ทมุนด์ก็จะได้กำไรบานเบอะ หลังจากพวกเขา จ่ายเงินในเบื้องต้นไป ยี่สิบ ล้านปอนด์ในตอนที่เอาดาวเตะชาวอังกฤษมาจากเบอร์มิงแฮม